เที่ยวงานวัดกันเนอะพี่
จ้า
แล้วพี่รู้ไหมว่าวันนี้วันอะไรพี่
วันอะไรเหรอจ๊ะ
พี่นึกสิ
เออ วันอะไรเหรอจ๊ะ
ก็พี่ก็นึกสิ
พี่นึกไม่ออก
นึกดี
เออ หรือว่าวัน ที่เราได้กันมา
ๆพี่ยังจะเสียงดังสิ
อ๋อพี่นึกออกแล้ว
อาจารย์วันอะไรอะจ๊ะ
วันนี้เป็นวันครบรอบหกปีที่เราได้คบกันใช่ไหม
ไม่ได้ครบได้เลยพี่
ได้เลยเหรอ
ได้เลย
โอ้ย
พี่แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวงานวัดกันเนาะพี่เนาะ
จ้า
ป่ะพี่ พี่ถึงงานวัดแล้วพี่ พี่หนู ฟ้าอยากได้อันนั้นนะพี่
ซื้อสิจ๊ะ
อันนั้นด้วยพี่
เออซื้อสิจ๊ะ
พี่หนู ฟ้าอยากกินเขียดอะพี่
จ้า กินสิซื้อสิจ๊ะ
เขียดเขียดเขียด พี่หนูพี่หนู
จ๋า
เข้าเรื่องเลยละกันพี่ รักฟ้าไหม
รักสิจ๊ะ
รักมากแค่ไหนอะ
รักสิจ๊ะ
เวลาพูดอะพี่ก็มองหน้าฟ้าด้วย
รักสิจ๊ะ
จ้า
มาเลยจ้า เชิญมานี่มาเลยเชิญ มานี่นะอืม อย่าดื้อสิลูก เชิญมานี่อืม อ่า เอาเชิญ เอาแม่มึง เออเชิญนั่งหน่อยนี่เมื่อยเกิน บักโหนบักโหน เฮ้ย จดหมายจากฟ้าถึงเจ้านะ จดหมายอะไรนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะ เออขอบใจเว้ย
ไอ้หนู ฟ้าต้องไปทำงานที่กรุงเทพอยู่ทางนี้พี่ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆรักพี่โหน่นะจุ๊บจุ๊บ
อืม
รากรังยังร้อน
เดี๋ยวพี่มาพี่เอาเชือกไปเก็บก่อน จากหลายปีหลายจากหลายเดือนที่ผ่านมาฟ้าก็ไม่อยู่ ปล่อยให้สโหนอยู่เหงาเดียวดายโดยไม่มีความรัก
พี่โน่
ใครล่ะพี่ใคร
พี่โน่
ใครล่ะจ๊ะ
ฟ้าไงพี่
ฟ้าไหนพี่ไม่รู้จัก
พี่อย่าพูดอย่างนี้สิ
ก็พี่ไม่รู้จัก
พี่จำฟ้าไม่ได้หรอ
ไม่ได้คนอะไรสวยขนาดนี้ล่ะ
พี่โน่
จ๋า
ปากหวานเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ พี่โน่ลองนึกดีๆสิจ๊ะว่าฟ้าเป็นใคร
ฟ้าจริงเหรอจ๊ะ
ใช่พี่
ไม่ไม่ใช่ฟ้า
พี่โกรธฟ้าเหรอ
ฟ้าจากพี่ไปนานแล้ว
ไม่ได้จับ
ไปหลงรักหนุ่มเมืองหลวงคนบ้านนอกใครจะมาเอามา
โน่ พี่โน่จ้า
ไม่ใช่ฟ้า
เรามาสร้างความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมอะพี่
ไม่ดีกว่าความสัมพันธ์เราอ่ะมันพังไปตั้งนานแล้ว
พี่โน่ขอโทษ
ไม่ไม่ยกโทษให้กลับมาทำไม สามสี่
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวผ้าไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คื อยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวข้างไทยไปเมื่อเดือนเก้าฉันสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า